สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับวันนี้ก็ขอแสดงความดีใจสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกับผมด้วยนะครับ และก็สำหรับท่านใดที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ชุดเต็มนะครับ ทั้ง 3 ตัวโต๊ะนะครับ แล้วก็ 2 ตัวบนนะครับ และ 2 ตัวล่างครับ เข้าหมดเลยนะครับ และสำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกนะครับ2ตัวบนนะครับ ชุดฟันครับ เข้าตัวกลับนะครับ แค่ 7 ชุดเท่านั้นนะครับ สีฟ้ากับสีแดงนะครับ เข้าตัวกลับนะครับ 4994 นะครับ และสำหรับท่านใดที่ขอเลขวิ่งมาครับ เลขวิ่ง 1,000,000% ครับ งวดนี้ครับ ผมให้ 9 กับ 2 ครับ ฟัน 9 ครับ เข้าเต็มๆนะครับ แล้วก็เลขวิ่งบนนะครับ งวดนี้ผมแยกบนกับล่างให้ท่านนะครับ ผมให้นะครับ ฟัน 4 นะครับ เข้าตรงๆนะครับ มีคุณลุงคุณป้าท่านหนึ่งครับ มาถามผมว่าเลขทำไมไม่ตรงกันครับ ผมบอกว่าถ้าไม่ตรง ให้ไฟเลยครับ ให้ไฟเลย 4 9 9 4 4 2 2 4 แล้วก็ 9 2 2 9 แค่นี้เองครับ ท่านก็ ดีใจกับท่านด้วยนะครับ ที่ โทรมาหาผมนะครับ มีหลายท่านนะครับที่โทรมาสอบถามนะครับ ผมก็ฟันให้ท่านนะครับ บางคนครับแค่3ชุดครับ 3 9 4 9 5 9 ครับ ก็กลับด้วยครับ แต่สำหรับเลขวิ่งล่างนะครับ ต้องขอโทษจริงๆครับ มันทำยากมากครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าประมวลผลนะครับว่าเลขอะไรเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ หรือว่าคุยหลังหวยออกนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ขออ่านคำเตือนนะครับ เพื่อจะให้ช่อง เราจะได้อยู่นานๆนะครับ คำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ168 พารวย ทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับสูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ ไม่มีใครรู้ครับว่าหวยจะออกเลขอะไรนะครับ แต่ สิ่งที่ผมทำนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ได้ประสบความสำเร็จกันในวันนี้ครับนี่ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สมัครสมาชิกผมครับผมก็จะให้เลขวิ่งท่านแบบนี้ครับเลขวิ่งบนล่างครับผมให้92ฟัน9ครับเข้า9เต็มๆเลยนะครับท่านใดที่ ชื่นชอบเลขวิ่งบนล่างผมครับก็เดินมาแล้ว78งวดครับผิดแค่5งวดนะครับ ผมบอกแล้วครับย้ำเสมอนะครับว่า เลขวิ่งผมครับผิดไม่เคยผิดซ้ำครับงวดนี้ผมมั่นใจ 1,000,000% ครับว่าต้องมาครับ ผมฟัน9นะครับนี่ครับ94ครับ ออกตรงๆนะครับท่านจะรูดก็ได้กำไรน้อยหน่อยแต่ได้ครับวิธี2ที่ผมบอกท่านนักท่านหนาครับบอกว่า ถ้าผมให้เลขวิ่งนี่ครับแล้วท่านก็ไปหาเลขวิ่งจากท่านอาจารย์อื่นครับมาจับครับ แต่วันนี้ครับ ผม ทำ เลขวิ่งบนนะครับแยกครับ ผมก็เอามาจับท่านเลยครับนี่ครับ เลขวิ่ง บนผมนะครับ ผมจะให้แบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ สมัครสมาชิกครับเขาจะได้เลขวิ่งผมนี่ครับผมฟัน4ครับ แค่เอาเลขวิ่งผมไปจับกับเลขวิ่งผมเองก็ได้เลยครับ9449ครับ หรือว่าท่านจะจับ3ตัวครับถ้าไม่มั่นใจใน เลขที่ผมฟันให้ครับ98 94 92กลับไปกลับมาครับ หรือว่า28 24 22ครับแค่นี้ครับแล้วก็ใช้ชุดเคลียร์ผมครับ ชุดเคลียร์ผมผ่านนะครับ วันหน้าผมจะไม่ลงให้ท่านแบบนี้ครับ สำหรับท่านใดที่ ส่งมาสลิปนะครับ สำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกผมครับผมจะส่งให้ท่านนะครับ ส่งให้ท่านนะครับสายปักก็จะให้หลักร้อยนะครับหลักสิบหลักหน่วยจะไม่ลงนะครับตอนนี้หลักสิบหลักหน่วยจะยุตินะครับจะลงให้เฉพาะหลักร้อยแล้วก็ ชุดเคลียร์นะครับแล้วก็แต้ม รวมนะครับ10หน่วยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่เข้าใจครับเช่น94มันออกแต้ม3ครับนี่ครับ94 2ตัวมาบวกกันได้3ครับผ่านนะครับถือว่าไม่หลุดนะครับ ออกเลขรองครับแล้วก็แต้มรวมครับ994ครับรวมแล้วได้12นะครับ ผ่านนะครับเข้าสีแดงครับ ชุดนี้ก็หลักการนี้ก็ ใช้ได้นะครับ และ เลขวิ่ง วิ่งล่างครับต้องขออภัยจริงๆครับ เลขวิ่งล่าง ทำยากจริงครับทำยากจริงผมให้6 7 9ฟันเหลือ6 7ครับฟัน6ครับ หลุดครับแต่แต้มรวมครับ8กับ4ได้2ครับเข้าเลขเด่นนะครับ แล้วก็เคลียร์ครับเคลียร์ล่างผมมี4นะครับ ถือว่าผ่านนะครับหลัก10ผมผ่านครับแต่หลักหน่วยผมหลุดครับ จะพัฒนาต่อไปนะครับ พัฒนาต่อไปนะครับสูตรและหลักการนะครับ แต่จะลงให้เฉพาะที่มั่นใจนะครับ ครับ ต้องขอแจ้งข่าวสารหน่อยครับว่าทำไมผมถึงได้ลงเยอะขนาดนี้ครับ บางท่านขอมาไม่เหมือนกันนะครับบางท่านขอเลขวิ่งนะครับบางท่านขอเลขวิ่งบนนะครับบางท่านขอเลขวิ่งล่าง บางท่านขอเลขวิ่ง 1,000,000% ครับเพราะว่าเคย เล่นเลขวิ่ง 1,000,000% มาตลอดครับ ก็ ต้องทำใจไม่ถูกครับต้องส่งให้ท่านทุกท่านนะครับและบางท่านขอเลขดับครับ เลขดับเดี๋ยวมาคุยเรื่อง เลขดับด้วยนะครับเลขดับครับ เลขดับครับ ท่าน ไว้ใจผมได้เลยครับเรื่องเลขดับนะครับ168 พารวยครับ เชื่อมั่นในตัวผมได้เลยครับเลขดับเลขดับสายแข็งนะครับ มั่นใจผมได้เลยครับเรื่องดับนะครับต้อง168 พารวยครับนี่ครับดับใน3โลกครับผ่านครับ และคู่ตายคู่ดับคู่ทางผมครับนี่ครับถ้าท่านมี2ตัวใน3ตัวโต๊ดของท่านหรือว่า3ตัวตรงของท่านนะครับ สามารถตัดขาดได้เลยครับเช่นนี่ครับ147นะครับมี14 2ตัว ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนตัดทิ้งครับ แบบนี้ครับ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนไม่ว่า014นะครับมี14แบบนี้ตัดทิ้งได้เลยครับ นี่ครับสีแดง3ปีกว่าครับสีดำ ก็3ปีกว่าครับแต่ผมพัฒนาทำมาด้วยมือตัวเองครับ อันนี้เป็นสูตรเทียบครับ ก็แม่นยำอยู่ครับ สามารถประหยัดเงินประหยัดทองท่านได้นะครับสมมติว่าท่านมีชุดเต็ม45ชุดไม่ว่าจะเป็นชุดโต๊ดหรือว่าจะเป็นชุด ตรงครับเจอเลขดับเลขตายผมครับประหยัดลดต้นทุนท่านได้นะครับหลายบาทหลายพันนะครับ แล้วก็ดับพิฆาตผมครับนี่ครับ ดับพิฆาตต้องไว้ใจผมครับ2ปีกว่าครับข้างบนเท่านั้นครับ ดับพิฆาต2ตัวบนเท่านั้นนะครับกลับไปแล้วครับทั้งหมด25ชุดครับ ผ่านนะครับยังไม่เคยผิดพลาดเลยนะครับเรื่องดับต้องไว้ใจผมครับ2ตัวล่างครับผมเพิ่งจะเริ่มปรับปรุงสูตรครับ ดับผ่านเหมือนกันครับ25ชุดครับดับผ่านครับไม่มี8448นะครับ ดับผ่านครับ เรื่องดับต้องไว้ใจผมครับสายแข็งครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับงวดละ100บาทครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ขอสายดับมานะครับ ทีนี้มาคุยเรื่อง3ตัวโต๊ดชุดเต็มครับ นี่ครับ ผมกะไว้แล้วครับว่า กองฉลากนะครับเขาจะให้เราไว้ใจหรือว่าชะล่าใจครับว่างวดนี้น่าจะไม่ออกเบิ้ลออกหามครับผมก็เลย มันน่าจะมาครับผมก็เลยทำ3ตัวโต๊ดชุดเบิ้ลหามด้วยครับนี่ครับ มีนะครับ499ก็994นะครับชุดโต๊ดนะครับ ชุดเต็มมา 1,000,000% ครับผมมั่นใจว่ามา 1,000,000% ทุกทีนะครับจะเห็นผมแค่ไม่ลงชุดเบิ้ลหามครับตอนนี้ผมจะลงชุดเบิ้ลหามนะครับจะได้ไม่ โดน กองฉลากครับ หักหลังเราแบบนี้นะครับเห็นไหมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเบิ้ล3ครั้ง ก็มีครับถ้าเขาจะกินตังเราครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับชุดเต็มนะครับชุดเต็มสำหรับใครเล่นก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่สมัครสมาชิกแล้วไปเล่นน้อยชุดครับต้องขออภัยครับเพราะว่า ผมก็ชะล่าใจเหมือนทุกๆท่านครับว่า3ตัวโต๊ดผม มันไม่มีครับเนี่ยมันมี969ครับถ้าใครเอา6ไปกลับก็เป็น994ครับ <laughs> มีบางช่องครับเขาบอกว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันครับแต่ผมไม่ ผิดก็คือผิดครับนี่ครับ3ตัวโต๊ดชุดฟันผมมีแบบนี้ครับ ชุดฟันนะครับถ้า ออกมา394นะหรือว่า349นะ ผมเกือบล้านครับถูกเกือบล้านครับ ผมเล่นตัวละเป็นพันเลยนะครับ วันนี้ครับ แต่มันออกแค่94ครับถูกนิดหนึ่งครับถูก2ตัวครับ วันนี้ผมย่ำใจมากครับว่ามันต้องมาครับ สำหรับนะครับสำหรับเลข2ตัวนะครับ2ตัว ที่ท่านสมัครสมาชิกมานะครับ2ตัวบนเดี๋ยวก่อน2ตัวล่างครับ2ตัวล่างครับผมให้เล่นสีแดงสีฟ้าครับมันหลุดครับไปออกสีดำนะครับไปออกจุดเต็มนะครับ ต้อง ปรับปรุงและแก้ไขอีกเยอะนะครับสำหรับ2ตัวล่างครับเข้าชุดเต็มมา2งวดแล้วนะครับชุดเต็มรากฐานดีอยู่นะครับแต่สูตรตัด ต้องแก้ไขครับต้องแก้ไขและปรับปรุงครับ ผมไม่สามารถที่จะทำให้แม่นยำนะครับแต่จะพยายามให้มากกว่านี้นะครับสำหรับ2ตัวล่างนะครับและ2ตัวบนครับ2ตัวบน ก็ต้องแสดงความดีใจนะครับทุกๆท่านนะครับที่สอบถามมานะครับนี่ครับชุด สีฟ้าครับผมย้ำเสมอครับสีฟ้าออกบ่อยสุดนะครับ ออก49 94นะครับแต่ออกตัวกลับนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้กลับก็ต้องขออภัยนะครับ ผมเน้น39 49 59ครับ บางท่านโทรมาสอบถามนะครับผมให้แค่39 49 59หรือว่า4959ครับ ผมให้แค่นี้จริงๆครับ สามารถ พิสูจน์ได้ทางไลน์ครับผมเองก็ ไม่อยากจะเปิดเผยท่านนะครับ แต่ให้จริงๆครับไม่ได้โกหกครับแต่สำหรับ3ตัวตรงครับ งวดหน้าครับท่านเตรียมกระเป๋าไว้นะครับกระเป๋าใบใหญ่ครับหรือว่ากระสอบไปเลยครับ งวดหน้าผมจะลงแค่300ชุดครับ300ชุดทำยังไงครับ เดี๋ยวไปอธิบายท่านนะครับ นี่ครับมันมีนะครับ949แต่ต้องโต๊ดครับแต่เราให้ตรงๆครับ ไม่ถูกครับไม่ถูกคือไม่ถูกครับ นี่ครับ มันมี994ครับแต่ไม่ใช่โต๊ดครับเป็นตรงครับผิดครับผิดก็คือผิดครับ ทีนี้ ชุดเต็มครับชุดเต็ม ชุดเต็ม2ตัวล่างครับนี่ครับเข้า48นะครับ ถ้าใครติดตามทางช่อง YouTube ครับ ผมบอกว่าวิธีเล่นครับ ที่ผมให้เยอะขนาดนี้ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับผมบอกท่านแล้วว่าถ้าท่านจะซื้อลอตเตอรี่ครับถ้าไม่มีเลขในนี้ครับอย่าไปซื้อครับนี่คือประโยชน์ของสูตรนี้และหลักการนี้ที่ผมลงให้ท่านนะครับ สูตรทุกสูตรมีประโยชน์ในตัวนะครับ ถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่นะครับเช่นท่านจะซื้อ07เนี่ยในนี้ผมไม่มีนะครับ อย่าไปซื้อครับแบบนี้ครับ หรือว่า15ท่านไม่มีครับ อย่าไปซื้อครับแบบนี้ครับ ถ้าในนี้ผมไม่มีครับเพราะเลขที่ถูกมันอยู่ในชุดนี้ครับ เลขที่ถูกมันอยู่ในนี้ครับ แต่ถ้าใครอยากได้น้อยชุดผมคัดให้ท่านครับ แต่มันก็ผิดพลาดได้ครับ แต่ผมก็ให้ ท่านนะครับ ตาม สูตรนะครับ สูตรถูกก็โอเคครับ นี่ครับ2ตัวบนครับบางท่านบอกว่าถ้าเล่นหมดนี้คุ้มไหมถ้ามีเว็บไซต์คุ้มครับแต่วิธีเล่นนะครับ วิธีที่1ครับ ถ้าไม่มีเลขในนี้นะครับ เบาๆครับหรือว่าทิ้งเลยครับไม่ต้องซื้อครับซื้อเลขเฉพาะชุดในนี้เท่านั้นครับนี่ครับเห็นไหมครับ4994ครับ ตัวกลับด้วยนะครับถ้าท่านมีเลขไม่เหมือนในนี้อย่าไปซื้อครับ2ตัวกลับด้วยครับชุดเต็ม คุ้มอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่เล่น ในเว็บนะครับ ครับ แล้วก็ นี่ครับ บางท่านนะครับบางท่านต้องขออภัยนะครับที่ผมอาจจะ ไม่ได้ส่งให้ท่านนะครับ ก็คือว่านะครับบางท่านนะครับส่งติ๊กเกอร์มาหาผมเรื่อยๆครับ ก็คือดี งวดที่แล้วครับผมผิดพลาดครับเลข2ตัวเลขวิ่งเลขอะไรผมหลุดครับเขาก็เลยไม่มั่นใจในตัวผมครับเขาสมัครมางวดที่แล้วงวดนี้เขาไม่ได้ต่อสมาชิกผมครับ ผมก็เลย เห็นใจครับว่างวดที่แล้วมันผิดพลาดครับผมก็เลยส่งชุดนี้ให้เขาครับบางคนนะครับบางคนเท่านั้น ที่สมัครสมาชิกผมนะครับ แต่งวดนี้ไม่ได้สมัครผมก็เลยส่งชุดนี้ให้เขาครับ เขาก็น่าจะถูกนะครับ94ครับผมกลับให้แล้วครับนี่ครับ10ชุดครับ แล้ว3ตัวตรงครับงวดหน้าครับผมจะเอาชุดนี้ครับ ถูกมาแล้ว2ปีนะครับ ไปทำ3ตัวตรงครับใส่ตั้งแต่0ยัน9เลยครับหลักร้อยครับใส่ไปเลยครับ ปึ้งเปี้ยงเลยครับจะได้ประมาณ200ชุดครับ แต่ถ้าเรากลัวเบิ้ลหามาครับ กลัวเบิ้ลหามาครับนี่ครับผมทำไปแล้วนะครับ ผมทำไปแล้วเริ่มแรกผมก็จะเล่นนะครับ เริ่มแรกผมก็จะเล่นนะครับ นี่ครับ ทีนี้ผมก็ไปเล่นแค่2ตัวครับ เพราะว่าไม่ต่างครับ ราคาจ่ายไม่ต่างครับ เพราะว่า3ตัวตรง นะครับ ถ้าเราเล่นตัว10บาทนะครับ ถ้าเราไม่ตัดอะไรเลยครับ นี่ครับมี994นะครับ เราใส่หลักร้อยไปเลยครับ พืชไปเลยครับ มันก็เลยได้200ชุดครับ แต่ถ้าเรากลัวครับ เราจะให้300ชุดนะครับ เพราะว่า ผมจะใส่เบิ้ลไปด้วยครับ 0 0 1 1 2 2 3 3 4 5 6 7 8 8 9 9 ครับ การเบิ้ลนี่ครับใส่ไปเลยครับ แต่ถ้าใครอยากได้น้อยชุด เอาเลขคู่ตายคู่ดับผมไปตัดครับ เหลือน้อยชุดครับ เหลือน้อยชุด งวดนี้จริงๆแล้วผมตัดเหลือ41ชุดนะ41ชุดมี994ด้วยครับ แต่ผมไม่กล้าเล่นครับ ผมเองก็ไม่กล้าเล่นครับ ผมก็เลย เอ๊ะ มีทั้งเบิ้ลทั้งหามรวมแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมแต่นี้ผมมาตัดสายปักเลยหลุดครับ41ชุดเนี่ยไม่หลุดครับ นี่ครับงวดหน้าเตรียมกระเป๋าไว้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบ3ตัวตรงครับ ฟรีๆครับ300ชุดฟรีๆแต่ถ้าอยากได้น้อยชุดนะครับ สนใจสมัครสมาชิกผมได้นะครับ ครับ แล้วนะครับที่ท่านใดที่ ผมบอกท่านว่า ให้ ชุดเต็มไปแล้วก็มีแถมนะไปดูคลิปได้นะครับ ผมมีแถมนี่ครับ สูตรดับที่ผมให้ท่านตัดครับ แล้วก็เด่นให้ท่านเลยนะครับ ท่านใดที่ติดตามนะครับ2ตัวบนครับ สามารถย้อนไปดูได้ครับนี่ครับผมบอกว่าดับขาดครับ สี ดำครับดำดับขาดนะครับ สีฟ้ากันครับ สีเหลือง ลองครับ สีเขียวเด่นครับ นี่ครับมันออก49ครับ ถ้าท่านเล่นแค่5ชุดนี้ครับ ท่านก็ได้ตังค์ใช้ครับ5ชุดนี้กลับไปกลับมาก็ได้นะครับ นี่ครับ ผมตัดให้ท่านนะครับ แบบนี้ครับ สามารถย้อนไปดูคลิปได้ครับ คลิปทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ก็ผมให้เลขวิ่งนะครับ บางท่านบอกว่า เอ๊ะทำไมเลขวิ่งบนครับ ทำไมมันฟัน4ครับทำไมมีเลขวิ่งบนล่าง9กับ2ครับทำไม ไม่เหมือนกันสับสนไปหมดครับ ผมก็บอกว่าถ้าไม่เหมือนกันให้ไฟกันเลยครับ9 4 9 2 แล้วก็2 4 2 2 แค่นั้นครับ ท่านก็ ไม่รู้นะครับก็ยังไม่ได้ตอบกลับผมนะครับ มีนะครับ แต่ผมไม่กล้าเปิดเผยนะครับ ผมไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับครับ สิ่งทั้งหมดนะครับสำหรับท่านใดที่หาว่าผมเมคมาหรือเปล่าครับ ว่าเลขทำไมเป็นอย่างนี้ผมส่ง ขอเข้าไปดูนิดหนึ่งครับเข้าไปดูนิดหนึ่ง ว่าผมส่งจริงครับวันที่เท่าไหร่นะครับผมเองก็ขออนุญาตคุณ ป้าท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตท่านหนึ่งแล้วกันผมเองก็ไม่รู้จะเอาใครดีครับ ผมก็ขอบคุณอนุญาตป้าคนนี้นะครับ ครับผมเองก็ ขอเข้าไปดูไลน์ท่านนะครับขออนุญาตท่านแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันจริงหรือไม่ครับ ที่ผมส่งเลขให้ท่านแล้วก็ เวลาเท่าไหร่นะครับว่าเลขนี้จริงหรือไม่ครับ ทำไมใน YouTube ไม่มีครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ผมคุยป้าคุยผมมาก่อนนะครับป้าสงสัยนะครับว่าบนนะครับฟัน4ทำไมล่างฟัน6และวิ่งบนล่างฟัน9ครับ ลอง2ครับ แล้วเลือกยังไงครับผมก็เลยบอกว่า ถ้ามันชนกันนะครับถ้ามันไม่ชนกันครับเอามาไฟเลยครับ ผมก็ไฟให้เขาครับนี่ครับ49 42 29แค่นี้ครับแล้วกลับด้วยครับ6ชุดเองครับ แล้วก็นี่ครับที่ผม ลงให้เขานะครับ3โต๊ะมีนะครับ3โต๊ะYouTube มีอยู่แล้วครับ994ครับ ชุดนี้ผมลงครับ แล้วก็ชุดเต็มผมก็ลงให้เขาด้วยนะครับชุดเต็มนะครับนี่ครับ49ครับ ครับเลขวิ่งนี่ครับฟัน4จริงๆนะครับ นี่ครับเลขวิ่งบนครับมี8 4 2ลอง4 2ฟัน4ครับนี่ครับ ฟันจริงนะครับผมส่งให้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูแป๊บครับ นี่ครับผมส่งมันขึ้นแป๊บเดียวครับเดี๋ยว นี่มันขึ้นตรงนี้ครับวันที่26นะครับ เอ๊ะทำไมมันขึ้นไม่ขึ้นตลอดครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ ไม่เป็นไร คลิกตรงนี้ก่อนครับนี่ครับ เลขวิ่งบนล่างครับผมฟัน92ครับนี่ครับฟัน9นะครับ เลขวิ่งผมได้92ฟัน9นะครับออก94นะครับวิธีเล่นผมก็เคยย้ำเสมอครับแต่ในไลน์ผมไม่สามารถบอกท่านได้ว่าเล่นยังไงครับ1ให้เอาเลขวิ่งผมไปจับเลยครับ92ถ้าผมฟัน9ก็ตัวละพันครับ2ตัวรองก็เล่นตัว500ครับ วิธี2ครับคือเลขวิ่งผมไปจับกับท่านอาจารย์อื่นครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องจับท่านอื่นครับจับกับผมเองครับผมให้8 4 2ก็จับกับผมได้เลยนะครับแบบนี้ครับแล้ววิธี3ครับคือเอาไปรูดเลยครับ90 91 92 93 94อะไรแบบนี้รูดไปรูดมาครับ ถูกบ่อยครับได้กำไรน้อยครับ ผมย้ำ ทุกท่านที่คุยมานะครับให้2ตัวบนนะครับนี่ให้จริงๆนะครับนี่ครับ 49 ครับ เพื่อเป็นพยานหลักฐานนะครับ เลยต้องเอามาชี้แจงให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยวบางท่านบอกเอ๊ะพิเชษเอามาเมคหรือเปล่าว่าตอนก่อนหลังไม่ออกหรือเปล่าครับ จริงๆผมลงให้ท่านจริงๆนะครับ ท่านที่สมัครสมาชิกเพื่อเป็นพยานหลักฐานผมได้ครับ นี่ครับ เลขดับเลขอะไรผม ผ่านหมดครับนี่ก็เลขดับจริงนะครับ ที่1ถึง12ครับนี่ครับ ดับพิฆาตครับ ดับผ่านครับไม่มี49นะครับล่างก็ไม่มี4884นะครับ คู่ตายคู่ดับเป๊ะนะครับ ครับส่งตั้งแต่วันที่26นะครับ บางคนส่งวันที่25นะครับ บางท่านขอมาผมจริงๆแล้วผมเสร็จก่อนนะครับนี่ครับขึ้นมา26นะครับถ้าดูเนี่ย26นะครับผมส่งนะครับ ก็มีเวลาบอกเสร็จสับครับ อย่างนี้เห็นชัดแล้ววันที่26ครับเนี่ย นี่ครับ ไม่ได้เมคมานะครับ ไม่ได้เมคมานะครับ สำหรับ ท่านใดที่ มี อยากดูนะครับว่าหลักฐานหรือว่ามีหรือเปล่าไปดูทาง YouTube ก็ได้ครับแต่ดูได้เฉพาะชุดเต็มนะครับเพราะชุดฟัน ผมไม่ได้ฟันให้ท่านใน YouTube นะครับ168 พารวย นี่ครับท่านสามารถพิมพ์ตามผมแบบนี้ครับแล้วก็เข้ามาดูครับนี่ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ 20,200 คนนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆมานะครับดู3ตัวโต๊ดครับ3ตัวโต๊ดนี่ครับ
ท่านนะครับ
ก็เข้าจริงครับนี่ครับ ดูแล้วครับนาทีที่ 20.37 นะครับ499นะครับ ก็ถูกโต๊ดครับมันก็ออก994ครับก็ถูกนะครับชุดเต็มนะครับแล้วทีนี้ มาดูคลิป2ตัวครับ2ตัวบน2ตัวบนปุ๊บ นี่ครับที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ก็มี49นะครับ ภาพอาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ49ผมให้ชุดตัดไปด้วยนะครับถ้าใครดูจบนะครับ ผมก็อธิบายฟังว่าผม คิดยังไงสูตรหลักการเป็นยังไงสำหรับคนที่มาใหม่ครับสร้างความเชื่อมั่นให้เขานะครับ แล้วผมก็บอกในคลิปครับว่าถ้าท่านซื้อเลขครับถ้าไม่มีเลขในนี้อย่าไปซื้อครับรัวทิ้งได้เลยครับนี่ครับแล้วถ้าท่านได้ชุดเต็มนี้นะครับแล้วเอาชุดนี้ไปตัดครับก็เหลือน้อยชุดครับนี่ครับสีดำตัดขาดได้เลยครับ
นะครับงวดนี้
ไปฟังคลิปผมได้ครับ ตัดขาดได้เลยครับสีเหลืองสีฟ้าก็ลองไว้สีเขียวเด่นครับออก4994ครับเป๊ะเลยครับ แล้วก็
ครับ
แล้วก็ มาดูนี่ครับ3ตัวตรงครับ3ตรงนี่ครับไอ้ตรงนี้ผมปิดไว้ครับแต่งวดหน้าผมไม่ได้แจกงี้นะครับ ผมจะ มาส่งให้เฉพาะคนที่สมัครสมาชิกนะครับ เลขเคลียร์ผมก็ผ่านนะครับมี4นะครับผ่าน ผมบอกย้ำเสมอครับเคลียร์บนครับ10หน่วยผมต้องมี1ตัวครับถ้าไม่มีอย่าไปซื้อครับ เคลียร์นะครับแต้มผ่านครับแต้ม110หน่วยผ่านครับ นะครับ สายปักหลักร้อยผ่านครับ110ต้องขออภัย10กว่าหน่วยต้องขออภัยครับอาจจะต้องแก้ไขนะครับต้องแก้ไขนิดนึงครับ อาจจะแก้ไขเยอะครับพยายามทำให้มันแม่นกว่านี้ครับ หาสูตรที่มันคงที่และ มั่นคงครับ ครับอย่าลืมนะครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ครับก็ต้องขอแสดงความดีใจสำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกผมนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ งวดนี้ครับผมเองก็ แอบถูกนิดหนึ่งครับแอบถูกนิดหนึ่งก็ต่อไปนี้ก็จะ เล่นเองครับจะได้รู้ครับว่า มันเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงครับ นะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับผมจะนำสิ่งที่ดีๆนะครับ ให้สำเร็จแบบนี้บ่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ